สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อยทุกๆท่านค่ะ พนักงานสุดเศร้าโรงงานน้ำตาลกุมภวาปี ปิดกิจการหลังเปิดมายาวนาน 58 ปี วันที่ 8 มิถุนายนที่โรงงานน้ำตาลกุมภวาปี เทศบาลตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี บริษัทมีการนัดหมายให้พนักงานลูกจ้างของบริษัทมารับฟังคำชี้แจงการเลิกกิจการ หลังจากดำเนินกิจการมามากกว่า 58 ปี โดยติดป้ายแบ่งสถานที่ประชุมเป็น 6 จุด มีพนักงานลูกจ้างรวม 280 คน ทยอยเข้าประชุมแบบแยกส่วน จากนั้นนายฮิเดยุกิ มุราคามิ ประธานบริษัทน้ำตาลกุมภวาปีจำกัด เดินทางมาชี้แจงด้วยตนเอง ขณะสื่อมวลชนได้รับแจ้งให้ออกนอกพื้นที่ของโรงงานห้ามถ่ายภาพนะคะ ทั้งนี้บริษัทมีการแจกเอกสาร 2 ฉบับ ฉบับแรกประกาศวันหยุดพิเศษ ระบุเป็นวันหยุดพักผ่อนประจำปี พนักงานประจำ 8 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 64 พนักงานชั่วคราว 8-12 มิถุนายน 64 ที่ยังคงได้รับค่าจ้าง และพนักงานที่ยังคงต้องมาทำงานในช่วงวันหยุดพิเศษ บริษัทจะจ่ายค่าแรงและค่าล่วงเวลาในวันหยุดให้ ฉบับที่ 2 เป็นจดหมายถึงเกษตรกรชาวไร่อ้อย ครอบครัวตาซ้อนที่เคารพรักทุกท่าน ประกาศแจ้งหยุดกิจการ ที่ดำเนินกิจการมาเกินกว่าครึ่งศตวรรษ ขอขอบคุณเกษตรกรชาวไร่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ทั้งนี้ในจดหมายฉบับที่ 2 ยังระบุด้วยว่าในช่วงที่ผ่านมาบริษัทตกอยู่ในสภาพแวดล้อมการดำเนินธุรกิจที่ยากลำบาก ดังนั้นในการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้จึงมีมติตัดสินใจจะหยุดกิจการน้ำตาลหลังจากนี้อย่างเป็นทางการ จากการตัดสินใจครั้งนี้ บริษัทได้ร้องขอบริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัด ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทน้ำตาลตาซ้อนเช่นเดียวกัน ได้รับการโอนย้ายสัญญาซื้อขายอ้อย ที่บริษัททำร่วมกับเกษตรกรทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโปรดเข้าใจสำหรับรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้อง บริษัทน้ำตาลเกษตรผลจำกัด จะแจ้งให้เกษตรกรทุกท่านทราบต่อไป นายชัยวัฒน์ สอนมณี สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานี เปิดเผยหลังการประชุมว่า บริษัทชี้แจงว่าประสบปัญหาขาดทุน ติดต่อกันมารวมกว่า 6-7 ปีแล้ว ก็จะปิดกิจกรรมทั้งหมด หรือเลิกกิจการ ไม่เหลือกิจกรรมอะไรซึ่งมีพนักงานลูกจ้างรวมอยู่ 280 คน ทั้งรายวันรายเดือน ก็จะต้องเลิกจ้าง รวมทั้งลูกจ้างตามฤดูกาลอีกกว่า 1,000 คน ก็จะไม่มีการจ้าง โดยวันนี้ได้ประกาศหยุดกิจการ เขาก็ประกาศหยุดงานตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม 64 แบบยังมีค่าจ้าง แต่ยังมีแรงงานที่สมัครใจเข้ามาช่วยเก็บงาน ซึ่งก็จะได้รับค่าจ้างเพิ่มให้ ถือว่ามาทำงานในวันหยุด การเลิกจ้างจะเริ่มวันที่ 3 กรกฎาคม 64 แบ่งเป็นการสมัครใจลาออก จะได้รับการชดเชย 3 ส่วนคือ เงินชดเชยตามกฎหมาย เงินช่วยเหลือพิเศษ และเงินช่วยเหลือจากการลาออก คนที่สมัครใจลาออกให้ยื่นเรื่องตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 มิถุนายนนี้ เมื่อเลยวันที่ 3 กรกฎาคม 64 ถือว่าสิ้นสุดการเป็นพนักงาน หากไม่สมัครใจลาออก ก็จะดำเนินการเลิกจ้างตามกฎหมาย ซึ่งจะจ่ายชดเชยเฉพาะตามกฎหมาย ซึ่งมีจำนวนแตกต่างกันมาก อาทิ ผู้มีอายุงานมากกว่า 20 ปีตามกฎหมาย จะได้ชดเชย 400 วัน เขาจะบวกเพิ่มเงินช่วยพิเศษอีก 120 วัน และเงินช่วยเหลือการลาออกอีก 90 วัน รวมแล้ว 610 วัน เขาเรียกโครงการนี้ว่ามาลาอิ จากกันด้วยดีสู่อนาคตใหม่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานีกล่าวต่อว่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานีกล่าวต่อว่า วันนี้สวัสดิการคุ้มครองแรงงานได้จัดเจ้าหน้าที่ไปให้คำปรึกษาแก่พนักงานลูกจ้างที่จะตัดสินใจ ตั้งแต่พรุ่งนี้ถึงวันที่ 12 มิถุนายน ทั้งนี้พนักงานลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคม ยังจะได้รับเงินจากประกันการว่างงาน หากลาออกจะได้รับ 45% 90 วัน หากถูกเลิกจ้างได้ 70% 200 วัน ทำให้บริษัทเพิ่มเงินช่วยในส่วนนี้ เขาว่าหากดำเนินกิจการต่ออาจจะไม่มีเงินเดือนจ่าย ผลกำไรที่เคยได้รับไปยังพอนำมาชดเชยได้ทุกคน นายไพวัน ฤทธิ์มหา ประธานสหภาพแรงงานน้ำตาลกุมภวาปี เปิดเผยว่า จะร่วมโครงการนี้กับโรงงานเพราะคงไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ โดยโรงงานให้หยุดพักร้อนพิเศษไม่ต้องไปทำงานตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ จากนั้นก็จะพ้นสภาพพนักงาน ซึ่งพนักงานทุกคนคงจะไม่คัดค้าน เพราะเป็นนโยบายผู้ถือหุ้น ถึงคัดค้านไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ตนพอที่จะรู้มาก่อนว่าโรงงานจะปิดกิจการ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ หลังจากนี้พนักงานทุกคนก็คงจะเริ่มต้นหางานใหม่การทำนะคะ พนักงานคนไหนมีที่ดินก็คงจะทำกันไปก่อน และดูสถานการณ์ตั้งหลัก 1-2 เดือนก่อน แล้วใครมีโอกาสไปทางไหนก็ค่อยไป ความรู้สึกของผมตอนนี้ก็เสียใจ เพราะด้วยที่ผูกพันกับโรงงานมานาน ทำงานมา 24 ปี เรียนจบตอนนี้ 40 ฟองสบู่แตกก็ได้มาทำงานที่นี่ เติบโตจากที่นี่ ซึ่งมาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจพอสมควร เพราะที่โรงงานนั้นก็เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่ง เวลาส่วนใหญ่ก็อยู่ที่โรงงานเกือบทั้งหมด นายไพวันกล่าวนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพนักงานที่ถูกเลิกจ้างด้วยนะคะ ก็มีคนตกงานเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ